ผมอยากจะรู้ว่าเอ๊ะและอย่าง clean room เนี่ย กับ cold room ในความเห็นของพี่ออกน่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนหรือว่ามันเหมือนกันตรงไหน
อืม
นะครับผม
คุณ
คุณต้อยครับมีคำถามจากผมเนี่ยพอดีได้ฟังนิดนึงว่า
กรรมเนี่ยมองว่าหลังโควิดเนี่ยแนวทางของอุตสาหกรรมควรจะเดินไปทางไหน ก็คุยกันเยอะ แล้วก็ได้ข้อสรุปเป็น
อืม ครับ
เอาเรื่องคำถามดีเนาะอันนี้ดี
อ่า
ใช่
จริงๆเรื่องนี้เราเคยคุยกันส่วนตัวกับทางน้องนิกแล้ว
ครับ
ครับ
สิ่งที่เอาที่เหมือนกันก่อนเลยละกัน มีการควบอันดับแรกเลยมีการควบคุม condition ภายในห้อง
ครับ
โอเคละ cold room อาจจะควบคุมแค่อุณหภูมิ
อืม
และ หรือความและความชื้น
ความชื้น
และ
และ
บ้างบาง
ความชื้น
ความชื้น
โอกาสถูกปะ
ครับใช่
ครับครับ
เช่นแช่ผักถ้า
แช่ผัก
แค่ผักผลไม้
ครั้งนี้อาจจะ90 up หรืออีกชนิดหนึ่งอาจจะต้อง85 up ก็อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
pressure ก็ไม่ควบคุมนะพี่นะ
pressure
ก็แค่ให้ห้องไม่ระเบิดเฉย
ก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่อง pressure
ๆมี purge ไว้เฉยๆ
ใช่ครับว่าไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่ได้
ไม่ได้ลิ
monitoring ว่า
ใช่ไม่ได้
ไม่ได้ monitoring ครับ
pressure แล้วคือไม่ได้สนใจว่าบวกหรือลบ
ใช่
อืมอืม
ให้มันอยู่ในสภาวะได้ห้อง
นี่คือความแตกต่าง
นี่คือความแตกต่าง
หนึ่งข้อละที่
ครับ
pressure มี คืออุณหภูมิคงควบคุมเหมือนกัน
ครับ
ความชื้นคงควบคุมเหมือนกัน
ควบคุม
ใช่
ส่วนอีกอันหนึ่งที่น้องวิทย์บอกความเร็วลม
ความเร็วลม
ใช่ไหมฮะความเร็วลมของห้อง
ครับ
clean room ในบาง activity เนี่ยควบคุมเหมือนกัน
อืม
เช่นอย่างฮะเช่นห้อง clean room ที่มีคลาสสูง
อืม
เราจะต้องควบคุม การไหลเวียนของอากาศเนี่ยให้เป็นแบบ
ไหลเวียน
laminar ไม่ว่าจะจากบนลงล่าง
ครับ อืม
หรือจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายแต่ส่วนใหญ่
อืม
อืม
คือบนลงล่างให้เป็น laminar ลงมา
บนลงล่าง อืม
เพราะคำว่า laminar เนี่ยมันจะกด ฝุ่นเนี่ยที่จะฟุ้งกระจายให้กดต่ำลงมาแล้วเก็บไปที่
ครับ
return
อ๋อ
อืมส่วนใหญ่แล้ว return อยู่ด้านล่าง
ใช่ซีเแล้วส่วนใหญ่แล้วถ้าคลาสสูง return จะอยู่ที่พื้นเลย
ที่พื้นเลย
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็น perforate type เหมือนกับห้อง
อืม
data center คือลงที่พื้นเลยแต่ถ้าครับ
อืม
สะอาดน้อยขึ้นมานิดนึง
ครับ
ก็อาจจะอยู่ ข้างผนัง
อืม
บัวบัวเหมือนเป็นบัวเหมือนอะไร
อยู่ใกล้ๆกับผนัง
ขอบ
ขอบผนัง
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 เนี่ยใกล้ๆแต่ถ้าเป็น
แต่สูงสูงสูงได้ใช่ไหมหรือว่าสูงไม่ได้ด้วย
มันจริงๆมันก็มีเกณฑ์อยู่นะว่าอยู่ระดับเท่าไหร่คือจะสูงทั้งหมดเลย
เออคือแบบไปติดที่ฉาบอยู่ตรงผนังอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ จริงๆมันอยู่ที่ผนังเลยนะอยู่ที่ผนังเลยอยู่ตรงอาจจะมุมห้องหรือที่ผนังอยู่ตรงเนี้ย
อ่าครับ ครับ อืมอืม
ที่ผนังก็มี
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าคลาสสูงมาอย่างที่เมื่อกี้คลาส ISO 8
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดประเมินดีไซเนอร์ประเมินแล้วว่าจะอยู่ที่ฝ้า ก็ยังพอได้อยู่อย่างนี้เป็นต้น
โอ้เหรอ
อืม
ใช่ยังพอได้อยู่แต่อาจจะต้องออกแบบให้ ลมดีกับลมที่จะดูดออกไปเก็บเนี่ยอาจจะห่างกันหน่อยไม่ให้เกิดการ
อืม
short circuit กันอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
อืม
คือพูดง่ายๆให้มันเห็นทิศทาง flow ออกของตัว
โอ้ใช่อันนั้นคือในเรื่อง
particle ฝุ่นเนี่ย
ความเหมือนกันเนาะในเรื่องของความเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ย cleanroom มีแต่ว่า ไม่มั่นใจว่า cold room มีป่ะคือเขาจะมีการวัดปริมาณ
อืม
การหมุนเวียนของอากาศ เรียกว่า air change
แอคชั่นอ๋อโอ
อืม
เค
air change
อันนี้เรารู้จักคำนี้เยอะขึ้นตอนโควิดเนี่ยแหละ
ตอนโควิด เนี่ยแหละ
air change air
ตอน
อืม
change เนี่ยหน่วยมันเป็นอะไรหน่วยถ้าเป็นหน่วยอังกฤษเนาะหน่วย
โควิดเนี่ยแหละ
ครับ
อเมริกันเนี่ยก็จะเป็น CFM
ครับ cubic foot
cubic foot
ครับ
per minute อ่า
per minute แต่ถ้าเป็นหน่วย แถว อีกหน่วยหนึ่งหน่วยไม่ถึงแล้วกัน
ครับ
นะฮะ ก็จะเป็น CMH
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 cubic meter per ชั่ว per hour จะบอก per ชั่วโมง
per hour ประมาณนั้น ชั่วโมง <laughs> ผสมกัน
ผสมกันอ่ะ
ก็ถูกนะไม่ได้ผิดเลยเปิด
อ๋อ
ก็ไม่ผิดตัว
ชั่วโมง
ไม่ผิดไม่ผิดอืมแล้วมันก็จะมีการ
ชั่วโมง
requirement ต่างๆว่าห้องแบบนี้ต้องการ air change
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เป็นคำแนะนำ
อ๋อ
หรือบางกฎเกณฑ์ก็เป็นค่าขั้นต่ำเลย ว่า
อืม
อืม
ต้องไม่ต่ำกว่า12 air change
อืม
20 air change อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ก็เป็นอีกค่าหนึ่งที่ cleanroom ชอบใช้คำว่า validate เนาะเป็นการพิสูจน์
อืมอืม
อืมอืม
หลังจากก่อสร้างเสร็จ commission เสร็จก็พิสูจน์ว่าได้กี่ air change
อืม
อืม
มันคือค่าจากการคำนวณคือค่า CFM หรือ CMH นี่แหละ
อืมครับ ครับ
มี cleanroom ก็ต้องมี refrigerant
refrigerant
อ่า
ต้องพูดอย่างนี้ว่า
refrigeration อืม
มี cold room อาจจะไม่จำเป็นต้องมี cleanroom ใช่ไหม
ใช่
มี cold room ไม่จำเป็นต้อง clean room แต่ถ้ามี
ใช่
clean room แล้วยังไงต้องมี refrigerant
อืม ต้องมี refrigerant
เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิด แอร์หรือ SU ที่จ่ายในห้อง clean room แน่นอนอ่ะส่วนใหญ่คนอยู่ไงคนอยู่ก็ต้องใช้ความเย็นความเย็นก็มาจากฝั่ง
ครับ
refrigerant
ของ refrig
อืม
แต่อาจจะไม่ต้องเย็นเท่ากับผักของอยู่
พูดถึงตรงเนี้ยพี่ยอกเมื่อกี้เราพูดเนี่ยส่วนใหญ่เป็น medical เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วในสายอาหารอ่ะพวก food พวกเนี้ยมันมีแบบที่เป็น clean room มีไหม
สายอาหาร food เนี่ย
เราใส่ สาย food เนี่ย
คือเนื่องจากไอ้ธุรกิจทุกวันนี้ที่พี่ทำเนี่ยพี่ไม่ได้โฟกัสที่ food มากนะครับแต่ว่าพี่ก็ได้ไปอ่าน journal หรือ standard ของ food ไม่ใช่ standard หรือ journal food เนี่ยถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสนะ
ครับ ครับ
อืม
ค่อนข้างซีเรียสนะ แต่ถ้าในเมืองไทยและตัวเฉพาะพี่เองเนี่ย หรือเป็นเพราะพี่ไม่ได้โฟกัสด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือ
ครับ
คือจุดที่จะทำคนที่จะทำ cleanroom ใน food เนี่ยค่อนข้างมีน้อย
น้อยอืม
ค่อนข้างมีน้อย ถ้าเห็นรับรู้จริงๆก็จะเป็นพวก drinking ที่เป็นอะไร pasteurize
ครับจะ
หรือ dairy pasteurize อะไรพวกนั้นนะครับ
อืม
มันส่วนใหญ่จะเป็นโซนที่เป็น
เป็นซีเรียส
packing
ครับ
เนี่ยนะ packing บรรจุภัณฑ์ขวดอะไรเงี้ยจะเป็นพวกนั้นแล้วก็เท่าที่รู้เนี่ย
อืมอืม เป็น
ทำเยอะสุดเลยก็คือคลาส10,000หรือ ISO 7
ผมก็ไม่ได้แบบสูงมาก
แต่ อาจจะมีที่พี่ไม่รู้นะอาจจะมีคลาส
อืม
ครับ
พันหรือคลาสร้อยนะที่อาจจะไม่รู้นะ
อืม ครับครับ
แต่ได้ยินบ่อยมากเลยว่าจะเป็นคลาสประมาณนั้น
อืม
ครับ
ครับ